สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับ Papapha มาม่า Cooking อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สิบสี่แล้วนะคะ ก็จะเป็น Papapha เสียงสองเนาะ ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ ถ้าจะไปขัดใจใครนะคะ <laughs> ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ เราทำมาหลากหลายเมนูมากๆเลย เราทำสูตรที่สูตรอาหารจำกัดนี้ก่อนแล้วกันนะ สูตรนี้ Papapha ยังไม่เคยทำนะคะ เขาเรียกว่าพาสต้าพริกนะคะ ไปค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ จะทำออกมาได้หรือเปล่านะ ขั้นตอนแรกเขาให้เราตัดส่วนผสมค่ะทุกคน ไปค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมนะคะ ทำตามที่สอนคือกดลงไปนะคะทุกคน กดตรงลูกศรที่เขาบอกนะ โอเค เก่งมากค่ะ อุ๊ย พริกแดง พริกแดงนะคะ กดลงไปเลย ว้าว เหมือนเราหั่นพริกจริงๆเลยนะคะ ของจริงจะแสบมือนิดนึงเนาะ ว้าว เยอะไปเลย
Even better than Mama.
ว้าว มาทำอันต่อไปค่ะ ทำเส้นพาสต้านะ เราหาก็ชอบ ใช้เครื่องทำพาสต้า ทำยังไงอะ ตัด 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 กึ๊บ ว้าย เขาตัดยังไงอะทุกคน ว้าย ทำช้าไป ตายแล้วทำหลายเส้นด้วย ชึบ <laughs> ทำไม่ได้อะ หนึ่ง สอง สาม ชึบ เขาทำเร็วไป ว้าย ตายแล้ว ทำไงดีทุกคน ชึบ ทำเร็วไป ชึบ ทำไงดีอ่ะ ทำเร็ว <laughs> ทำไม่ได้อ่ะทุกคน ใหม่ทุกคน ทำไม่ได้อ่ะ <laughs> ทำไม่ได้ ทำใหม่นะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยนะ ลองทำใหม่ คือลองทำแล้วมันทำยากอยู่ คือแบบนี้ต้องทำให้พอดีเป๊ะอะ คือพอเขาเป็นเขียวๆปุ๊บก็ตัดเลย ชุบ อะอย่างเงี้ย ต้องพอดีเป๊ะ หรือว่าก่อนนิดนึง ว้าย เสียวมาก <laughs> ก็ทำไม่ได้อะ นั่นแหละ ได้แล้ว อู้ ทำยากอยู่นะเนี่ย ถ้าไปลองทำอีกอันทำไม่ได้ เก่งมากไปก็ไป
Even better than Mama.
<laughs> เก่งมากมาก ถัดไป อันต่อไปคือการต้มนะทุกคน ต้มเส้นพาสต้ากัน ตื่นเต้นนะ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะ มีแค่ iOS นะ นี่เราจะต้องเลี้ยงเขาแบบว่ากดซ้ายขวาให้ ให้เขาอยู่แบบในอุณหภูมิที่พอเหมาะเหมือนเราทำอาหารจริงๆเลยนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ต้องไปยุ่งกับไฟจริงๆเนาะ Android ไม่มีเนาะ ให้แต่ iOS มาพาเพิ่งเห็นเอง อันนี้เสียรายเดือนด้วยนะ ตอนนี้คือฟรีหนึ่งเดือน เสียรายเดือนเดือนละเก้าสิบเก้าบาทค่ะทุกคน อ้า ต้มเสร็จพอดีเลย เส้นพาสต้าเสร็จแล้ว <laughs> ดีใจ
Even better than Mama.
เหมือนต้มจริงๆ คนทำอาหารไม่ค่อยเก่งอะนะ ก็เลยชอบเกมนี้ ต่อไปเราจะเอาไปผัดกันค่ะ ใครเคยผัดบ้าง ระวังอย่าทำไหม้นะ แอดกระเทียมลงไป แล้วก็ค่อยๆแบบเอามือชิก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 แบบนี้ เสร็จปุ๊บก็แอดพริกลงไปค่ะ อุ้ยพริกหั่นแล้วสวยอะ
Okay.
แล้วเราก็จะต้องดูนะ กระเทียมดูด้านขวามือนะ เริ่มยิ้มแล้ว แต่ว่าพริกยังไม่สุกจ้ะ ต้องให้เขาสุกพร้อมๆกัน ตรงนั้นยิ้มแล้วเห็นปะ ข้างล่างยิ้มแล้วปิดไฟเลยนะคะ ไม่งั้นไหม้ เก่งมาก
Wow! Even better than Mama.
ป้าพาจะเอาสามดาวให้ได้ทุกครั้งค่ะ ไปถัดไป อันสุดท้ายผัดแค่พอสุก มาเรามาผัดกันเลย อาจจะต้องยกมือถือนิดนึงนะ เพราะมันจะมีการแบบสะบัดสะบัด อ่า อ่า กุ๊กกริกกุ๊กกริก อันนี้แค่ใช้มือ ยังไม่ได้แบบสะบัด ยังไม่ได้สะบัดมือถือนะ เอามือแบบขึ้นขึ้นลงลงเฉยๆ อันนี้ใส่ลงไปก็คือน้ำมันมะกอกนะคะทุกคน ต่อไปก็เป็นเกลือ ใส่เกลือเสร็จแล้วก็ใส่พริกไทย อู้ดีมากค่ะ หอมมาถึงนี่เลย Papapha หอมแบบทะลุจอมากๆค่ะแม่ อ่ะ ตอนนี้แหละค่ะ จังหวะนี้ <laughs> ดีนะไม่ร่วงค่ะ ดีนะว่าเราทำเป็นน่ะ นี่เป็นไง อ่ะ อ่ะ ปึ๊บ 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 ปั๊บ ปั๊บ ค่ะ <laughs> อ่ะ คั่วอีก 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 เราต้องทำให้ทันเวลาด้านซ้ายมือนะคะ อ่ะ ปึ๊บ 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 ปั๊บ ปั๊บ จะได้กินกันไหมคะ น้องๆรอตาเป็นกรอบเลยค่ะ
Okay.
จะได้กินไหม อ่ะ ปึ๊บ อีกทีหนึ่งอย่าล่วงนะ ว้าย ตายแล้วเมื่อกี้กดผิดอินจัด เกือบไม่ได้กินแล้วไหมล่ะทุกคน เกือบไม่ได้กินแล้วไหมล่ะ กดหน้าจอผิด เสร็จแล้ว เก่งที่สุด
Wow!
เก่ง ที่สุด
Even better than Mama.
สุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือ ซอยสมุนไพร พาสลีย์นะคะ พยายาม อ๋อ ทำอย่างนี้ ปุ๊บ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  ว้าว ทำแรงไปเขาจะกระเด็นนะคะ ทุกคนต้องเลี้ยงระดับการทำให้ดี เสียงสับแบบเร้าใจมากๆนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ
Wow! Even better than Mama.
ว้าว ไหนขอดูหน้าตาอาหารหน่อยสิ ได้ร้อยคะแนนเต็มนะจ๊ะ ของขวัญสำหรับคุณ ว้าว นี่สนุกกับร้านอาหารเพิ่มเติมเมนูที่ครัวได้นะคะ ต้องการเข้าไปรับชมไหมกำหนดค่าลองเข้าไปดูซิทุกคนอ๋อเราสามารถเอาอาหารมาขายได้ด้วย อืม ปิดแล้วก็เปิดได้นะจ๊ะ โอ้ เราก็จะเอาคนไปนั่งแบบนี้เหมือนเกมอันนี้ทั่วๆไปทุกคน โอเค ป้าพาออกนะ เออแต่เดี๋ยวให้เขากินสักหน่อยก่อน <laughs> ให้เขากินสักหน่อยก่อน เอาลูกค้ามาแล้วไง ไม่ไม่ให้ก็ไม่ได้ไง เดี๋ยวต้องเก็บตังค์ลูกค้าสี่คนนี้ก่อน โต๊ะไม่ว่างค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ โต๊ะไม่ว่างค่ะ <laughs> โต๊ะไม่ว่างค่ะ ต้องขออภัยนะคะ ไปค่ะ โต๊ะว่างแต่ไม่ให้นั่ง <laughs> โต๊ะว่างแต่ไม่ให้นั่งคืออาหารหมดค่ะ ไป ออกนะ โอเค ไหนขอดูรูปหน้าตาอาหารหน่อยสิ ยังไม่เห็นเลยอ่ะ ว้าว หมดมา ลงฝึก ว้าว กดกันเลยนะคะ ควรจะทำอะไร ร้านยังไม่เปิด อ๋อ เขามีให้ฝึกด้วยค่ะทุกคน แต่เมื่อกี้นี้ถ้าทำผิดต้องทำใหม่หมดเลยนะ ขอดูรูปอาหารชัดๆก็ไม่ได้ เธอ ใจร้ายจุงเบย อยากทำอีกเยอะแยะมากมายเลยทุกคน ฝากติดตามด้วยนะ เดี๋ยวป้าพาจะเอาอะไรมาทำอีก เวลาเราจะเปิดอาหารแต่ละอันเนี่ยต้องเสียตังค์จริงๆซื้อเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวป้าพาจะเป็นตัวตายตัวแทนเอง <laughs> ที่จะมาเปิดอาหารให้ทุกคนดูนะคะ อยากทำหมดเลย นะ เราจะทำแบบว่าวันเว้นวันอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วนะสำหรับ Papapha Mama Cooking เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า